มีหลายคนนะยังไม่รู้ว่าการสั่งทิชชู่บาทหนึ่งแล้วก็ไม่ต้องเสียค่าส่งเนี่ยสั่งยังไงเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสามบาทเองทุกคนคลิปนี้ก็จะมาสั่งผ่าน Shopee ให้ดูนะคะ อย่างแรกเลยให้เราพิมพ์ไปที่ช่อง search หานะคะว่าทิชชู่เปียกหรือว่าทิชชู่หนึ่งบาทประมาณนี้นะจากนั้นนะคะก็ให้เรากดเข้าสินค้าแล้วก็กดเพิ่มสินค้าตัวนี้เข้าไปในรถเข็นเลยนะคะเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งก็คือให้เราเข้าไปที่ร้านค้าที่เราสั่งทิชชู่เมื่อกี้นะคะ เข้าไปแล้วก็เลือกสินค้าที่เป็นราคาบาทหนึ่งนะคะ อาจจะมีทิชชู่ให้เรากดสั่งอีก แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากได้สินค้าตัวไหนนะคะ ก็กดสั่งเข้าไปเลยในราคา หนึ่ง บาท จากนั้นนะคะก็ให้เรากลับเข้าไปในหน้าค้นหาทิชชู่แบบเมื่อกี้ใหม่นะคะ แล้วก็กดเพิ่มสินค้าเข้าไปอีก ขั้นตอนสำคัญอย่าลืมเก็บโค้ดส่งฟรีด้วยนะคะเนี่ยเข้าไปเลยโค้ดส่งฟรีถ้าวันธรรมดาจะเติมทุกเที่ยงวันและเที่ยงคืนนะ ต่อมาก็ให้เราเข้าไปที่รถเข็นนะคะ แล้วก็ติ๊กถูกหน้าสินค้าแบบนี้เลย ขั้นตอนนี้แนะนำให้กดเลือกสินค้าไป สาม ร้านนะคะ เพราะว่าโค้ดส่งฟรีหนึ่งโค้ดสามารถใช้ร่วมกันได้ถึง สาม ร้าน เมื่อเราใส่โค้ดส่งฟรีแบบนี้แล้วนะคะ ก็ให้เรากดไปที่ชำระเงิน แล้วก็จะเข้ามาหน้านี้นะคะ ให้เราตรวจเช็คให้ดีว่าค่าส่งเนี่ยควรจะเป็นศูนย์บาทตามนี้เลยนะ ถ้าถูกต้องแล้วให้เรากดสั่งสินค้าได้เลยนะคะ แล้วก็ชำระเงิน แต่ถ้าเราเจอร้านค้าที่มีค่าส่งนะคะ ก็ให้เราย้อนกลับไปในรถเข็นใหม่ แล้วก็ไม่ติ๊กถูกร้านนั้นนะคะ แล้วก็กดชำระเงินร้านที่ไม่มีค่าส่ง ในวันธรรมดาที่ไม่ใช่วัน สอง เดือน สอง สาม เดือน สาม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โค้ดส่งฟรีจะหมดเร็วมาก ย้ำเลยนะคะว่าหมดเร็วมากจริงๆ ยังไงก็ลองใช้วิธีนี้ไปซื้อกันดูนะ